โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเราอีกเช่นเคยวันนี้เราจะเป็น Leg Day ซึ่งโฟกัสไปที่ quad tricep หรือว่าขาด้านหน้านั่นเองก่อนที่เราจะไป workout อย่าลืม get แคฟซีนสักหน่อย เพิ่มคาเฟอีนเข้าไปในกระแสเลือด จะได้มีความตื่นตัวแล้วก็ไป workout กันเลยดีกว่า เปิดน่องก่อน ไม่ใช่ นี่แค่ warm up โอเค โอ้ warm แฮม ก่อนที่ไป squat หนักๆจะได้ไม่บาดเจ็บไง เออ โอ้ โอเค โอ้ ไม่แรกสิ เซต3แล้ว เออ
เมื่อกี้กูแค่วอร์ม
เอาล่ะ
เออก็อะไรสายเส้นเนี่ย
Smith squat
มันเป็นยังไง ผมก็ไม่เคยเหมือนกัน
มันจะลงได้ลึกกว่าธรรมดาแล้วแหละ เพราะว่ามันต้องเดินออกไปข้างหน้านิดนึง
เพราะว่าเหล็กมันเฉียงออก
เฮ้ย สมิธนี้ดีเพราะว่ามันเฉียง ถ้าสมิธแบบลงตรงๆอ่ะแต่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เล่นยากใช่ไหมทางนั้น
ใช่ แต่ตอนนี้มันไม่มีน้ำหนักมันจะ รู้สึกแบบเบาๆหน่อย มันจะไม่อยู่ตัว แต่มันจะลงได้ลึกแล้วก็ยืนได้แคบกว่าสควอตธรรมดา
เวลาเทคก็แบบนี้อ่ะ
มันจะเบามากเลยนะจนรู้สึกว่าตอนขึ้นมันจะดีดขึ้นไปเลย
อุ้ยทำไม ต้องขยับก้นออกมานิดหน่อยฮะ
ใช่
แบบนี้ปะ
อ่ะฮะ มันเบา
ความยืดหยุ่นกูแย่มาก ประมาณนี้เนาะ
ถ้ามีน้ำหนักมันก็จะกดลงเลย
ต้องวางไว้ตรงไหนวางแถบตรงไหนก็ได้แล้วแต่ถนัด
เออวางเหมือนเราเล่น free weight อะไร
โอเค
แต่นี่มันเบาอยู่ไงมันก็เลยจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอ่ะ
ใช่ใช่ มันดูไม่แน่นไม่นิ่งเนาะ ขาชิดกว่านี้ได้ใช่ไหม
ขาชิดได้ใช่เพราะ
ประมาณนี้นะ แต่ปลายเท้าออกเหมือนเดิม
สมิธขาจะชิดได้ซึ่งจะเป็นข้อดี มันจะโดนคอร์สเยอะกว่าเดิม
แค่นี้ก็แสบแล้ว
อ่า
เพราะมันลงได้ลึกกว่าเดิมอะ
อ่าใช่ใช่
ผมน่าจะ4แผ่น ผมจะตั้งใจแบบ
อ่าฮะ
ผมต้องฝึกเดินแบบให้หลังตรง ผมเป็นคนห่อไหล่เดิน ผมต้องแก้มัน
เอา
แล้วมันจะต้องอยู่ มันจะแปลกอะ สู้ หนึ่ง สองระวังเหล็กขูด สาม สี่ ห้า อันนี้ผมน่าจะวอร์ม2ครั้งแล้วต่อไปน้ำหนักจริงละ
อ่าฮะ โอเค
เฮ้ย กูมีบางอย่างให้มึงว่ะ
กระจอก มา เตรียม save โอเค
ใช่
ถ่ายยังวะดูก่อน
สักพักยังไม่ถ่ายเหี้ย
ผมขอสัก300 ครั้งแล้วกัน
300 ครั้ง
เออฮะ
มึงขอกูซึ่งกูไม่ได้เป็นคนสะท้อน
เออนะ
มันไม่ติดวิทยาเหรอเพราะนั้นผมขอคุณ
เออ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าเก้าเก้า 10 11 12 13 14มาครั้งเดียวครั้งเดียว ยังไง
เ
เพิ่มน้ำหนักเถอะ
อ๋อ ครับ
แต่ผมไม่เพิ่มแล้วกัน <laughs> ผมไม่เพิ่มแล้วกัน นี่ก็น่าจะเป็นน้ำหนักที่ผมน่าจะไหว
ก็ไม่เพิ่ม ครับ
อุ้ยเหี้ยหนักครับ
อึ๊บ
โอ้ยเจ็บ
ฮะ ครั้งเดียว
squat เสร็จไปไหนต่อ leg press แล้วก็ leg curl leg extension
Leg extension
curl เราเล่นไปแล้วเนาะ
แล้วก็น่อง
แล้วก็น่องแค่นี้
อาจจะมี abductor ต้องเล่นอยู่แล้วแหละ
10 ครั้งนะเพื่อน
ฮะ
พี่แกบอกว่า10 ครั้ง ไปให้มากกว่านั้น Push every time 1 2 3 4 5 6 7
เฮ้ย
เฮ้ย
เพิ่มจาก10เหลือ8
ฮะ เอาจริงเหรอ
เรา จะไม่มีทางข้ามขีดจำกัดได้เลยถ้าเราไม่ยอม แบบว่าขึ้นจำนวนให้มันน้อยลง
ครับ
เพิ่มหนักขึ้นเพิ่มได้แล้วดูเล่นเมื่อกี้แล้วได้เมื่อกี้11ใช่ไหม
ครับ
เมื่อกี้11 8เพิ่ม10ได้
ทำไมถึงใส่เพิ่มครับคุณอัด
เออ นู่นครับ
ทำไมต้องให้คุณอัดเขาใส่เพิ่มด้วยฮะ
เดี๋ยวไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ลืม
ไม่นี่
โอเค
ทำไมถึงต้องให้ใส่เพิ่มครับ
ก็เห็นน้องยังเห็นเรายังเล่นมันยังดูเบาอยู่ ก็เท่าที่ดูแล้วคือเรายังเล่นไหว ครับแค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยแค่นั้นเลย
อะไรวะเนี่ย
ถ้าไม่เชื่อไหมเดี๋ยวลองดูก็ได้ว่าเราเล่นได้
อ๋อ
ถ้าเราจำนวนเขามันมากเกินไปอ่ะมันก็ คือมันเหมือนเราก็ไม่ข้ามขีดจำกัดจะได้ยิน
ไอ้เหี้ยมันจะสุดอยู่แล้วอ่ะ
ได้ยินไหมเนี่ยไม่มีไมค์ด้วย
มันจะเต็มอยู่แล้วอ่ะ
ไม่เหลือ <laughs> เหลืออยู่ริมเดียว
ผมก็ต้องพักนานนะ ผมพักน้อยไม่ไหวนะ นานนะ
5 ครั้งนะไม่ซีเรียส 5 ครั้งนะ
ครับ
อย่าตั้งเป้าไว้แบบว่าคือขอแค่ให้เราได้ลอง ก่อน
ครับ
แล้วก็มันต้องอยู่ในความแบบปลอดภัย ให้เพิ่มไว้จริงนะแต่มองไว้แล้วว่าคือหนึ่งมันเป็นน้ำหนักที่เราเล่นได้ คือเหมือนค่าวัน RM ของเราเรายกได้แบบ3 ครั้ง4 ครั้งไม่มีปัญหาไม่ซีเรียส แต่แค่อยากให้ลอง ข้ามขีดจำกัดของตัวเองดู
เหมือนกัน เพราะชีวิตไม่มี limit อะไรเรดบูลก็ทิ้งได้ โอเค
กดอัดยังอ่ะ
เอาละไม่มีโอลิมเปียคนไหนเล่นเบา จะเป็นแชมป์
อัด
ก็ต้องเจอ
อะโอลิมเปียผมอะโอลิมปัส
เออ อันนี้ก็ผมถือว่าโหดเพราะว่าเป็นเทพ จะเป็นแชมป์ ไม่มีเล่นเบา
170 โล
ให้ตายอะ
เป็นกูน่าจะตายแล้วคอหัก
แต่แตะหน่อยนะ
ฮะ
แต่แตะหน่อย
เออ
แต่ตั้งแต่ครั้งแรกเลย
โอเค
ระวังนะเอาไว้หนึ่ง
ช่วยอีกได้ไหม
แต่อยู่ได้อยู่
ช่วยอีก ไปดิ โอเค
หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาว
นั่งหน่อยแล้วกัน
เมื่อกี้สุดแรงเกิด
ลองเพิ่มอีก10ไหมล่ะ
แล้วครบ
มันยังไม่5นาทีไงมันถึงจะ8
อย่าเลย อย่าเลยครับ ฮะ
สี่ครั้งนะสี่ครั้งอย่างต่ำ
เจ้า
คิดว่าเพิ่มได้ไหม
ได้ อยากให้เพิ่มก็จะเพิ่มให้
ต้องถามร่างกายด้วยนะว่าเรารู้สึกว่าเจ็บเข่าไหมถ้าไม่เจ็บก็โอเค
ไม่เจ็บครับ
ถ้าเราไม่เจ็บปุ๊บฟอร์มเรามันได้เราล็อก
เจ็บปอดตอนนี้
เราเก่งดี
เจ็บปอด
ครั้งสุดท้ายพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ขึ้นไปเหรอ
ขึ้นไป
แคบหน่อยแล้วก็
ช้า ไม่ต้องรีบ
เจ็บแล้วใช่ไหม
เออ เออ
จะอ้วกเลย เอายังเพื่อน
เอาเลย
เซฟสองคนเหรอ
เออ
ไอ้ป้อม
เอาคนเดียวนี่แหละล็อกอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวประคองด้านข้างให้
โอเค
ครับ นี่มันเรื่องบ้าที่สุดในชีวิตแล้วนั่นแหละ
ประคองไว้ อย่าเพิ่งยกนะให้เขาออกแรงก่อน
คิดว่า
เรากับเบียดให้มันไม่ไหวมันจะตายแล้วค่อยช่วย
แต่
ให้มันกี่ rep คิดว่ากี่ rep
แกจะเอาสี่อ่ะมันจะไม่ได้มันจะเอาแค่ไหนอ่ะ
แก ไม่มันตัวคุณไง <laughs> ไป กูไม่ต้องเล่นแล้วมั้งนะกู save มันกูก็หมดแล้ว comfort นะ
หนึ่ง
มา
สอง หืม
ดีดีดี
เออ
มันมา อึ๊บ โอเค พี่ดูคนไม่ผิดหรอก พี่บอกแล้วมันเล่นได้ ทั้งที่พี่ไม่ได้เล่นแล้วเนี่ยแต่พี่รู้ว่าเราเล่นได้ เห็นไหม พี่เข้าใจสาเหตุแล้วว่า
เออ
ทำ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เออมันยังบ้าไม่พอใช่ไหม
ยังได้ไม่พอ
มันยังบ้าไม่พอ
อยู่กับโค้ชคิง
ผมต้องบ้าให้มากกว่านี้
มันเลยขาดในเรื่องของ ความแบบ ฉีกขาดของกล้ามเนื้อ
ฮะ
มันขาดตั้งแต่
ความเครียดความ tension เนี่ย
เดือนหนึ่ง ต่อไปนี้ที่สามเปลี่ยนเป็นลูกที่สี่
เปลี่ยนเป็นลูก20ไหวอยู่แล้วระดับ Aut Anusat
มา ไหวหมดแหละผมไหวหมดแหละ ถ้าผมจะชนะผมต้องไหว
เฮ้ย
สวย สวย โอ้ แต่ตอนมาผมเล่นน่องกับแฮมไปละไอ้ leg curl เพราะว่ารู้สึกว่า
ตัดกำลังไปแล้ว
ส่วนใหญ่รู้สึกว่ามันบางทีมัน พอมันเหนื่อยมันไม่
ไม่อยากจะเล่น
บางทีมัน skip ใช่ครับ
แต่ที่จริงนะเอาจริงนะเหมือนกับพี่ถ้าพี่เล่นใช่ไหมเรารู้ว่ามัดเนี้ยมันมัดที่เราด้อยไม่จำเป็นว่าวันนี้เราซ้อม ชัวร์แหละชัวร์แล้วว่าวันนี้เราเก็บน่องเราซ้อมส่วนที่เราด้อยใช่ไหมที่พี่บอก แต่ถ้าเป็นพี่นะ วันนี้เป็นวันส่วนที่พี่ด้อยเช่นที่พี่บอกว่าเอ้ยพี่ไหล่พี่ด้อยวันนี้พี่ซ้อมอกพี่เองเก็บไหล่มันไม่มีถูกไม่มีผิด
ฮะ
เก็บไปเลย
ฮะ
ได้แต่วันนี้เราเล่นก่อนแต่ ส่วนนี้มันก็ไม่เต็มที่ไง
ครับ
พวกแฮมพวกก้นมันก็ไม่เต็มที่
อ่าฮะ
เห็นไหมล่ะพอวันนี้เราก็หวั่นๆละ
ครับ
แต่ที่จริงต้องเต็มที่แบบนี้ก่อนแล้วก็ซ้อม step เดิม
เออ
สุดจุดได้ค่อยมาเก็บในวันอื่น ก็ยิ่ง 100%เราซ้อมออกไปยิมมาเก็บง่าย
ครับ
ยิ่งง่ายเลย
ฮะ ได้ครับขอบคุณครับ
เรามันเก่งอยู่แล้ว เรามันเก่งอยู่แล้ว
เรามันเก่งเรามันเจ๋ง
สุดยอด
เรามันคูลอยู่แล้ว
โหดอยู่แล้วอ่ะโหดอยู่แล้ว มันเฟี้ยวอยู่แล้ว
ใส่ไป โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ ต่อมาท่าที่เท่าไหร่ไม่รู้
ท่าที่สาม
ท่าที่3ท่าที่4เราจะได้เป็น leg press อย่าโดนพัดลมนะเพราะว่าเดี๋ยว
ไม่โดนไม่โดน
เสียงเข้าพัดลม ตอนแรกคือที่ผ่านมา แกบอกให้ผมเล่นไม่ต้องหนักมากเดี๋ยวขามันจะใหญ่เกินไป
ให้มันมีลายเขาเรียกเล่นเอาเรฟเพื่อให้มันมีลายกล้ามเนื้อ
ใช่เล่นเอาแบบ detail อะไรเงี้ย เทียล่าสุด4 ครั้ง
กูว่ามันตามอารมณ์อะ
นี่มันเรื่องบ้าชัดๆเป็นเรื่องที่ เจ้าช่วย ผมไม่เคยเล่นเหมือนกัน CFT 3-4 คนนะ
เอาดิให้มันตายกันไปข้างนึง
ให้มันตายไปครั้งหนึ่ง ถ้าจะเป็นแชมป์มันก็ต้องมีความ crazy ต้องมีความ insane และ crazy คือต้องมีความบ้าในตัว ไม่งั้นจะเป็นแชมป์ไม่ได้ไม่มีโอลิมเปียคนไหนเล่นเบา นั่นคือคำปฏิญาณ ผมจะทำลายทุกสิ่งเราเชื่อมโยงทุกอย่าง นั่นคือคำพูดของมาสค์ไรเดอร์ที่ผ่านทางมาหรือว่าดีเคียนนั่นเองโอเคเราจะเล่น leg press กันแต่ว่า leg press ครั้งนี้เราจะเล่น เฮ้ย
โทษครับโทษครับ
leg press ครั้งนี้เราจะเล่นเป็น high reps
High reps
อ่าฮะเราจะเล่นให้เยอะสุดที่จะทำได้ในน้ำหนักที่มากสุดที่จะทำได้
โอเค โอเค
โอเค ก็ลุยกันเลยสตาร์ทที่สัก 4-5 แผ่น อุ๊บ ขอโทษครับ สั่งว่าง
เก่าเหลาเก่าเหลา 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ป่ะ 12 13
อย่า โอเค อย่าดันตอนจังหวะสุดท้าย
อะไรนะ
อย่าดันตอนจังหวะสุดท้าย
โอเค
ตอนมันใกล้สุดอะ อย่าดันขึ้น เข่ามันจะล็อก
โอเค ตอนมันใกล้สุด หมายถึงอะไรใกล้สุดหมายถึงตอนมันลงมา
ตอนมันขึ้นไปสุด มันจะวิวอ่ะมันแบบพอจะสุดแล้วใช่ไหมมัน
มันไปเล่นลึกกว่า
ช่วงใกล้สุดอ่ะมันคือช่วงที่แรงเยอะสุดแล้วพอไปส่งแรงตรงช่วงใกล้สุดมันจะไปอย่างเงี้ย
เมื่อกี้มันผิดจังหวะด้วย
มันจะเข่ามันจะไปอีกทางอ่ะ เข่ามันจะพับอีกทางหนึ่งใช่ไหม
โอเค เคยเห็นในคลิปอยู่เอาว่าผมขอโทษเมื่อกี้มันผิดจังหวะยังไง
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ช่วยหนึ่ง
ใจเย็นใจเย็น
เหี้ยคนอ่ะ ทำไมขามันผมขาไม่เท่ากันเลยฮะ
เฮ้ย ช่วยตอนนี้ช่วยอึ๊บแล้วก็ปล่อย
เชื่อหมด
จบลงตรงนี้สิ้นแรงขัดฝืน
เฮ้ยทำไมกูหาวะเนี่ย
ถูกต้องแล้วต้องหาวเรื่องขาต้องหาว สองปุ๊บ โอเค ครั้งเดียว โอเค
พอเล่นไปนานแม่งเริ่มขี้เกียจนับข้าวเริ่มแบบอยากกินข้าวเยอะๆ
ขี้เกียจทำกับข้าวแล้วก็ไม่หิวด้วย
ใช่ไหม
ใช่
ผมว่าอาหารมันไม่น่าอร่อยหรือเปล่า <laughs> มันแบบมันไม่อร่อยอ่ะมันก็เลยไม่อยากกินหรือเปล่า
มันจะสำรอกหรือเปล่า ผมจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปอีก
เติมดิ
แล้วเราจะเล่นให้เครื่องพัง กัน no tempo นั่นแหละคราวนี้
อะไรนะ
no tempo นั่นแหละ
สวิงอย่างเดียวเลยโมเมนตัม
swinging ไปเลย
ที่จุดขุดเจาะน้ำมัน
ใช่
เน้น rep เอา failure เลย เทสุดท้ายละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
อย่าบัง
15 16 17 18 19 20พักก่อนเต้นก่อนเต้นก่อน20แล้ว20แล้ว เต้นก่อน20
เออ
1 2 21 22 23
ขอลง
24
เออ
25
เออ
26พาเที่ยวพาเที่ยวสู้มัน
เยอะเยอะเยอะช่วยเยอะ
เอาอีกเหรอ
นะ เอาใจกัน 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค
พัน 1,020อ่ะมึงเล่น1,000 ครั้งแล้ว
ฮะ
มึงเล่น1,000 ครั้งแล้ว
อ๋อ เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
ไหวไหวไหว เออ กี่ครั้งก็ไม่รู้ไปเลย เออ
โอ้ยไม่ได้ยืดเป็นแสบกว่าเดิมอ๋อ
เออ ใช่ หยุดนานก็ยิ่งแสบอ่ะ
พอละ
เชี่ย
เข่าจะไปก่อน
มันไปตั้งแต่